สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะก่อน
สวัสดีค่ะกระชับกระต่ายพี่นะคะ
วันนี้หนูหนูมาทำอะไรคะ
ก็กินน้ำแข็งใส่นะคะ
ไปกินกับพี่น้ำขิงกับน้องน้ำอิงนะคะ ไปกินเลยค่ะ
หนูไม่ชอบอ่ะ
อร่อยไหมคะ
อ่าค่ะ อย่า
มากินด้วยกันนะคะ เรียกด้วยลูก มากินกับน้ำอิงกับน้ำขิงนะคะ
แม่คะแม่ไหนแม่
อะไร
แม่ไหน
ไหนมาคุณแม่ชิมสิคะ อร่อยไหมน้องอิงมาชิมสิ
แม่หนูให้กินด้วยค่ะ
เอามาให้แม่ชิมด้วยสิ
ได้ค่ะ มันมีสี
มีสีอะไรบ้างคะ
อ้าว ของเมีย เป็นสีดำ ของไอ้มีสีดำของแม่ ไอ้มีสีเขียว
อืม
แม่ หนูเล็กน้อยอ่ะก็สลาให้แม่กินน้ำเด้อ
อืม อืมกินด้วยกัน
อืม
อากาศร้อนเราต้องกินน้ำแข็งใสใช่ไหมคะ อร่อยไหมคะ
อร่อยค่ะ
อร่อยไหมน้องอิง อร่อยค่ะ พูดด้วย อร่อย ชี้นิ้วทำไมคะ ไปกินด้วยกันนะคะ พูดด้วยสิคะ
ไอกินด้วยนะคะนะคะ
อืม เอาฝากกดไลค์ก่อน
กดไลค์กดแชร์กดไฟให้ชิงด้วยนะคะ
ให้น้องน้ำอิงด้วยนะคะ เอาขอบคุณค่าก่อน
ขอบคุณค่ะ
ทำสวยๆสิขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่าก่อนทำสวยๆ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะน้องอิงขอบคุณค่าก่อน ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย